ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน เช้านี้นะอยู่บริเวณที่สร้างเมรุที่วัด เมรุเก่าชำรุด ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นเมรุ เป็นเมรุที่ใช้ เตาถ่าน นะทำให้ มลภาวะควันออกฟุ้งไป ตกบนหลังคาบ้านโยมก็จึงขอสร้างเมรุใหม่ เช้านี้จะเปิดโอกาสให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ติดกัณฑ์เทศน์ ที่อาตมาได้แสดงธรรมให้โยมฟังตลอดเวลาหลายปี นะคนละเล็กคนละน้อย นะในการสร้างเมรุให้สำเร็จลุล่วง วันนี้ท่านสาธุชนทุกท่านก็คงเตรียมความพร้อมไว้พร้อมแล้ว นะเมรุนี้จะเป็นเมรุระบบไฟฟ้า ซึ่งเราจะใช้ การสงเคราะห์คนในรูปแบบ ที่ว่า ให้ ให้ตรงนี้เป็นบ้านหลังสุดท้าย เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เราทุกคนก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ใช้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังสุดท้าย นะแต่เราจะสร้างเมรุไว้เพื่อตั้งเจตนาไว้ว่านะขอให้เราได้ มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศพของคุณ อย่างปลอดภัย และไม่ดูน่าเกลียด อาตมาได้ บริจาคนำญาติโยมทั้งหลายไปแล้วเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทถ้วน นะวันนี้ญาติโยมทุกท่านก็คงเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะ สร้างเมรุร่วมกัน บัดนี้ ขอทุกท่านได้ ตั้งเจตนาอันเป็นกุศล ลมแรงมากๆเลยโยมเช้านี้ ลมแรงมากๆ ก็ขอให้ธรรมชาติ ที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ ธรรมชาติแห่งจิตของเราก็เป็นพยาน ว่าบุญที่เรากำลังจะได้สร้างร่วมกันในวันนี้ จงเป็นที่มาแห่งการละอัตตาตัวตนละทิฏฐิมานะ ละความยึดมั่นถือมั่นด้วยประการทั้งปวง ให้เป็นบุญเป็นกุศลเลี้ยงตัวเลี้ยงตนสืบไปจนถึงซึ่งพระนิพพาน วันนี้ขอทุกท่านได้ตั้งใจ ทำจิตของเราให้เป็นกุศล เช้านี้อาการของโควิดก็ดีขึ้นโดยลำดับแล้ว บัดนี้ขอทุกท่านได้ น้อมจิตของเรานะแล้วก็ อธิษฐานใจในจตุปัจจัยนะที่เราจะได้ ร่วมสร้างเมรุตามบัญชีที่ได้ แจ้งไปแล้ว นะขอทุกท่านตั้งเจตนา สุทินนัง วะตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง โหตุ ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ไม่ช้าไม่นาน เบื้องหน้านั้นเทิน ขอทานบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างในวันนี้ จงเป็นเหตุปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีจิตใจตรงสู่พระนิพพาน อย่าได้มีจิต นอกแนวแห่งคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย และหากตราบใด ยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน ขอการเดินทางในสังสารวัฏ จงอยู่ในพระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้า สืบไป ยาวนานจนถึงซึ่งพระนิพพาน เบื้องหน้านั้นเทิน สาธุ อาโยมตั้งใจนะรับพรสั้นๆก่อนนะแล้วเดี๋ยว อาตมาก็จะ <coughs> นะมาไลฟ์สดในตรงนี้ นะเมื่อเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งเป็นการให้พรสมทบเมื่อตอนจบ ปิดโครงการก็ตั้งใจว่า ไม่อยากจะเปิดบัญชีนานเกินสองวัน นะหรืออาจจะวันนี้วันเดียวจบก็ ไม่สามารถทราบได้นะ ก็ขออนุโมทนา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา <laughs> กล้องกล้อง กล้องจะล้มแล้วโยมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ลมแรงมากๆลมแรงมากๆเลยนะต้องขออภัยด้วย ฝุ่นเข้าตาซะแล้ว จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขออานิสงส์ที่เราทุกท่านได้สงเคราะห์ ศพของคนทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นทุกข์มาจากไหนจะเสียชีวิตเนื่องด้วยสภาวะอย่างใดอายุเท่าใดเพศใดเราขอสงเคราะห์ศพของทุกๆคนด้วยการสร้างเมรุไว้ เพื่อสลายร่างของคุณให้คืนกลับสู่ธรรมชาติ ขอให้ชีวิตของเราจงเป็นชีวิตที่เป็นสุข จนถึงซึ่งพระนิพพาน เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในการร่วมสร้างบุญในคราวครั้งนี้ ทางคณะกรรมการของวัด คณะกรรมการของวัดโดยการนำของท่านพ่อพระครูสุธรรมาธรขออนุโมทนาบุญ ต้อง ลมแรงมากๆโยมกล้องจะล้มละ ขออนุโมทนาบุญนะ เดี๋ยวจะแจ้งเป็นระยะระยะ ส่วน สลิปที่โยมได้โอนแล้วก็นำมาวางไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะขออนุโมทนาบุญ